มาจ้าพี่น้องมาดูเห็ดโคนบานด้วยกันนะคะ วันนี้เดินออกไปในป่า ก็ไปเจอเห็ดโตๆเลย เห็ดโคนใบใหญ่มาก ใบเท่าฝ่ามือ ลำต้นใหญ่เท่าหัวนิ้วโป้งนะคะ หนึ่งต้นก็กินได้แกงได้หม้อหนึ่งนะคะ ดีใจมากออกมาวันนี้ นี่คือบรรยากาศของการหาเห็ดนะคะ นี่ค่ะเราก็มาเจอเห็ดหมู่หนึ่ง <coughs> หลังจากที่เจอไปแล้วหมู่หนึ่งนะคะ เดินออกมาอีกก็เจออีก เนี่ย กำลังบานเลยค่ะ เกือบจะโรยแล้ว เนี่ยป่าก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากฝนตกก็จะ เป็นช่วงอากาศชื้นๆนะคะ เห็ดก็จะออก รอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว นี่คือเห็ดทั้งหมดนะคะที่หาได้ในวันนี้นะคะ ก็พอได้กินแล้วก็พอได้ขายนะคะ เห็ดบานก็ถ้าขายก็ประมาณกิโลละ 250 แล้วแต่นะคะ ดีใจมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ